สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำสาคูน้ำกะทิทุเรียนกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำน้ำกะทิทุเรียนกันก่อนนะคะ เราใช้หัวกะทิค่ะอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ หรือว่าประมาณ สองถ้วยตวงค่ะ และน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม อันนี้ก็คือความหวานตามชอบนะคะ ถ้าชอบหวานกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลลงไปค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือและน้ำตาลนะคะ ละลายให้หมดเลยค่ะ ใบเตยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สามถึงสี่ ใบนะคะ เพิ่มความหอมให้กับตัวน้ำกะทิของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ เราใช้อยู่ที่ สามร้อย กรัมค่ะ ค่ะ เมื่อกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อทุเรียนหั่นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย สามร้อย กรัม แล้วก็ต้มให้เดือดอีกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ยกลงจากเตาได้เลย อันนี้ก็เดือดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกลงจากเตานะคะ เดี๋ยวก็ปิดไฟได้เลยนะคะ โอเค ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวสาคูกันต่อเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำตัวสาคูนะคะ เราใช้สาคูเม็ดเล็กสีขาวค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย กรัม แล้วเราก็จะล้างน้ำหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะนำสาคูค่ะ ลงไปต้มให้สุกเลยค่ะ ค่ะ เมื่อสาคูสุกนะคะ จะลอยน้ำแบบนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้มต่ออีกประมาณสัก ห้าถึงหก นาทีค่ะ เพื่อให้เม็ดสาคูใสขึ้นนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็ใช้ตะแกรงตาถี่นะคะ ช้อนเอาสาคูมาพักในน้ำเย็นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเสิร์ฟเลยค่ะ แล้วก็จะตักสาคูนะคะ ใส่ลงไป ปริมาณตามชอบนะคะ ใครชอบสาคูเยอะก็ใส่สาคูลงไปเยอะๆหน่อยค่ะ แล้วเราก็นำน้ำทุเรียนของเราค่ะ ใส่ลงไป เป็นน้ำกะทิทุเรียนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามชอบนะคะ ปริมาณ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งด้วยเนื้อทุเรียนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ก็อันเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ สาคูน้ำกะทิทุเรียนของเราค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ